เอาจริงๆ ถ้าให้ผมย้อนกลับไปในอดีตเนี่ย ผมเป็นเด็กคนหนึ่งที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยครับ เขินอายไปซะทุกอย่างครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นคาบภาษาไทย ซึ่งในคาบนี้เราจะต้องทำรายงานครับ ซึ่งในกลุ่มการทำรายงานเนี่ยมันจะมีประมาณ 4-5 คน เราก็ต้องแบ่งหน้าที่กันไปใช่ไหมว่าแต่ละคนเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้าง และ1คนในนั้นเนี่ยจะต้อง present ครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ปฏิเสธหน้าที่นี้มากๆ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับ present นะ ถ้าครูเรียกผมหรือว่าแบบบอกให้ผมไป present เนี่ย ผมจะบอกว่า ผมไปไม่ได้ครับ ผมพูดไม่เก่ง หรือว่าบางทีก็อาจจะแอบไปห้องน้ำที่จะหนีการ present อะ ผมเป็นเด็กที่ค่อนข้างที่จะเป็นอย่างนั้นเลย คือไม่มั่นใจในตัวเอง และในช่วงอนุบาลนะผมเป็นคนที่ก็เป็นผู้ชายอะผมก็ชอบผู้หญิง ผมชอบผู้หญิงคนนึง ผมก็ชอบเขาแบบนานมากๆอะจนแบบเราจะขึ้นประถมกันอยู่แล้วอะ แล้วคือตอนนั้นมันก็เป็นช่วงที่แบบว่า เขาต้องตัดสินใจที่จะย้ายโรงเรียนหรือว่าอยู่ต่อ ซึ่งแน่นอนว่าเขาย้ายโรงเรียน มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยไม่ได้คุยกับเขาเลย ด้วยความที่แบบเราก็ชอบแต่ว่าเราไม่ได้คุยกับเขาอะ มันรู้สึกว่ามันอาจจะเป็น ปมเล็กๆที่แบบว่าทำให้ผมทุกวันเนี่ยเราอยากที่จะพัฒนาตัวเอง และไม่อยากที่จะพลาดโอกาสดีๆแบบนั้น เพราะลองจินตนาการสิครับ ถึงแม้ว่าวันนั้นน่ะ ผมจะไม่ได้คบกับผู้หญิงคนนี้แต่อย่างน้อยผมได้คุยกับเขา ได้มีความสัมพันธ์ดีๆต่อกัน แล้วก็ มีความทรงจำดีๆต่อกันนะครับ มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าการที่แบบว่า เราไม่ได้คุยกับเขาเลย อย่างน้อยถึงเขาปฏิเสธ หรือว่าเราต้องเลิกกัน <laughs> ถึงแม้มันจะอนุบาลนะ ผมไม่รู้ว่าตอนนั้น ผมมีแฟนได้ยังวะ <laughs> ถ้า mindset สมัยเนี้ยมันอาจจะมีได้ละปกติ แต่สมัยนู้นมันอาจจะแบบ อะไรอะเป็นแฟนกันอนุบาลบ้าหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ก็ตอนนั้นเราชอบจริงๆ ซึ่งมันก็เป็นแบบความผิดหวังเล็กๆน้อยๆที่แบบว่ายังย้อนกลับมาหาผมทุกวันนี้ นั่นคือเรื่องราวของผมนะครับที่แสดงให้เห็นว่าผมไม่ค่อยที่จะมีความมั่นใจในตัวเอง และผมเชื่อนะครับว่าหลายคนก็อาจจะมีประสบการณ์แบบเดียวกัน คราวนี้เนี่ยเราจะมายกตัวอย่างนะครับ3ข้อเล็กๆนะครับที่อาจจะเป็นตัวที่ทำลายความมั่นใจของคนหลายๆคน ข้อแรกครับสำหรับคุณผู้ชายหลายๆท่านนะครับก็คือการ ดูหนังโป๊นั่นเอง นะซึ่งจริงๆมันก็เป็นปัญหาสำหรับผู้หญิงเหมือนกันนะแต่ผมมองว่าการดูหนังโป๊ก็เป็นปัญหาที่ทำลายความมั่นใจอันดับหนึ่งของผมเลยก็ว่าได้ ถ้าจะให้ยกตัวอย่างนะครับการที่คุณดูหนังโป๊นะครับคุณดูในโทรศัพท์ หน้าจอสี่เหลี่ยมนะครับคุณดูหน้าจอโทรศัพท์สี่เหลี่ยมแบบนี้ เวลาคุณผู้ชายดูหรือว่าพวกผู้ชายดูเนี่ย ก็ต้องดูผู้หญิงที่แบบสวยหรือว่าน่ารักที่แบบว่าตรงสเปคของเราใช่ไหมครับเราก็จะดูผู้หญิงคนนั้นหรือว่าดารา AV คนนั้นนั่นเอง ซึ่ง เรากำลังดูผู้หญิงคนนั้นนะครับกำลังมีเซ็กกับผู้ชายอีกคนหนึ่ง ใช่ไหมครับคุณกำลังดูผู้หญิงที่คุณชอบกำลังมีเซ็กกับผู้ชายคนหนึ่ง ในหน้าจอสี่เหลี่ยม และในความเป็นจริงก็คือคุณเป็นไอ้ลิงน้อยที่แบบว่านั่งช่วยตัวเองอยู่ แล้วก็ปล่อยน้ำอสุจิออกมาแล้วก็เลอะไปหมด คุณกำลังเป็นไอ้ลิงน้อยขี้แพ้ครับคุณกำลังเป็นคน ที่เรียกง่ายๆว่าขี้แพ้เลยก็ว่าได้เพราะคุณต้องการที่จะมีเซ็กกับผู้หญิงคนนี้การที่คุณจะมีเซ็กกับผู้หญิงคนนี้ได้คืออะไรคุณต้องพัฒนาตัวเอง จีบสาวในฝันของคุณแล้วก็มีเซ็กกับเขาแล้วก็มีลูกมีครอบครัวด้วยกันนั่นคือสิ่งที่ ในอดีตกาลเขาทำกันเขาเก็บ energy ตัวเนี้ยครับไว้ในการที่จะ ไปเจอกับผู้หญิงสักคนที่เขาชอบแล้วก็มีเซ็กกับเขาแต่ด้วยในยุคสมัยที่เปลี่ยนไปในยุคที่ ประเทศไทยค่อนข้างที่จะเปิดกว้างในเรื่องนี้ การช่วยตัวเองหรือว่าการชักว่าวเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติแต่เราไม่รู้เลยครับว่ามันทำลายสมองเราแค่ไหน ซึ่ง ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่เคยติดอยู่ในกับดักนี้ผมเสพติดสิ่งนี้มานานมากๆกว่าจะเลิกได้ผมก็บอกตรงๆว่ามันก็ยากจริงๆนะครับแต่ผมอยากที่จะบอกทุกคนเลยนะครับหลังจากที่คุณช่วยตัวเองเนี่ยคุณเคยลงไปหาแบบ คุณพ่อคุณแม่ข้างล่างแล้วรู้สึกว่ามันมีความละอายใจเล็กๆน้อยๆป่ะ ผมเคยช่วยตัวเองเสร็จแล้วผมลงไปเอาข้าวที่แบบคุณพ่อทำให้อะผมรู้สึกว่าผมทำอะไรผิดบางอย่างทั้งที่แบบว่าการช่วยตัวเองมันก็ไม่ได้ผิดขนาดนั้นเนาะมันดีกว่าไปทำคนอื่นท้องหรือว่าไปข่มขืนเขาใช่ไหม แต่ผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันไม่น่าใช่สิ่งที่ถูกต้องนะมันไม่น่าใช่ในสิ่งที่แบบว่าเราควรจะทำอะ แต่ด้วยความที่เราเสพติดเราห้ามไม่ได้เราก็จำเป็นต้องตอกหนอนของเรา ซึ่งมันก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมไม่มีความมั่นใจในการคุยกับผู้หญิงในตอนที่แบบว่าผมอยู่ม.ต้นตอนนั้นคือแบบผมอยู่ห้องชายล้วนไงผมไม่กล้าที่จะแบบคุยกับผู้หญิงอ่ะผมเป็นคนที่แบบว่า ผู้หญิงชอบเยอะนะในช่วงนั้นเพราะว่าผมหน้าตาก็ไม่ได้แย่อะไรแต่เวลาผู้หญิงคนที่ผมชอบมาคุยกับผมอ่ะผมจะเป็นคนที่แบบว่า ผมไม่คุยกับเขาอ่ะผมรู้สึกว่าผมเขินผมอายอะไรประมาณเนี้ย แต่ด้วยความที่เราดูหนังโป๊ด้วย เวลาเราคุยกับผู้หญิงเราจะจินตนาการในเรื่องของเซ็กไปเลยอ่ะ มันทำลายสมองผมขนาดนั้นนะผมเลยมองว่ามันเริ่มที่จะเป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับผมแล้วพอผมโตมาเนี่ยผมก็เลยเริ่มที่จะเลิกแน่นอนว่าในช่วงแรกแม่งก็ยากครับคือผมเลิกตั้งใจเลิก1ปีเนี่ยผมล้มเหลวไปแบบ หลายรอบมากๆก็คือแบบ relapse ตลอดแบบช่วยตัวเอง1วันปุ๊บ ผมก็ตั้งใจว่าผมจะเลิกสักอาทิตย์หนึ่ง สักพัก 2-3 วันก็ต้องช่วยตัวเองอยู่ละเพราะว่าถ้าไม่ช่วยตัวเองเนี่ยมันก็เหมือนแบบมันจะหลอกหลอนสมองเราตลอดเวลา ซึ่งมันก็ล้มเหลวแบบนั้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนผมหาวิธีได้นะครับว่าจะทำยังไง ซึ่งวิธีที่ผมทำเนี่ยก็คือการที่เราจินตนาการว่าผมเนี่ย จะต้องเป็นคุณพ่อของคนจะต้องเป็นลูกผู้ชายคนหนึ่งที่แบบว่าเป็นแบบอย่างให้กับลูกอะไรประมาณเนี้ยซึ่งหลายคนบอกว่ามันเป็น mindset ที่แบบไร้สาระแต่ว่า ผมใช้อย่างนั้นจริงๆนะแล้วมันช่วยให้ผมแบบ พัฒนาตัวเองแล้วก็เลิกช่วยตัวเองได้เพราะว่าคุณลองคิดดูนะถ้าคุณมี role model เป็นแบบคุณพ่อของคุณ ที่แบบว่า แข็งแกร่งในทุกๆด้าน เขาแบบ perfect ในทุกๆด้านเขาพยายามที่จะพัฒนาตัวเองในทุกๆด้านอะ ผมมองว่าลูกคนนั้นอะก็จะมองว่าคุณพ่อของเราเนี่ยแม่งเจ๋งจังเลยผมอยากที่จะเป็นคุณพ่อแบบนั้นมันก็เลยทำให้ผมตัดนิสัยของการช่วยตัวเองออกไป แน่นอนนะครับว่าการช่วยตัวเอง การไม่ช่วยตัวเองนะครับมันไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ปลดปล่อยอสุจิของเราเป้าหมายของผมคือการที่ ผมเนี่ยจะต้องหาผู้หญิงที่ผมชอบมากๆที่ผมจะตกหลุมรักกับเขาแล้วก็ มีเพศสัมพันธ์กับเขา แบบที่แบบมนุษย์ปกติควรจะทำกันอะไรประมาณเนี้ยผมเลยตั้งเป้าหมายแบบนั้นนะก็คือเราจะไม่ช่วยตัวเองจนกว่าเราจะเจอคนแบบนั้นครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่แบบอาจจะพิสดารสำหรับคนไทยแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ฝรั่งทำกันหลายคนมากแล้วเขาก็มีชีวิตที่มันดีขึ้นและผมอยากจะบอกว่าชีวิตผมดีขึ้นจริงๆนะครับหลังจากเลิกช่วยตัวเองได้ แล้วก็ตัดสินใจที่จะ มีเซ็กกับผู้หญิงที่แบบว่าผมจะต้องแต่งงานแล้วก็ได้ รักเขาจริงๆมันทำให้ energy ของการเป็น masculinity ของเรามันเพิ่มมากขึ้นนะ ถ้าคุณลองจินตนาง่ายๆอ่ะคุณลองจินตนาการง่ายๆเนาะ คุณมีผู้หญิงที่สวยมากๆแบบหุ่นดีมากๆเป็นสเปคของคุณทุกอย่างคุณคงไม่ช่วยตัวเอง ใช่ไหม ข้อที่2คือการที่ เราไม่รักษาคำพูดของตัวเอง เอายกตัวอย่างง่ายๆในปีที่แล้วในช่วงธันวาคมเนี่ยมีคนหลายๆคนเนาะตั้ง New Year Resolution ผมไม่รู้หรอกว่าคนหลายๆคนจะตั้ง New Year Resolution ว่าอะไรอาจจะเป็นการที่เราจะออกกำลังกายให้มากขึ้นการที่เราจะกินอาหารที่มันดีมากขึ้นหรือว่าอ่านหนังสือ52เล่ม ลองมองย้อนกลับมาตอนเนี้ย อีก4เดือนเนี่ยก็จะจบปีแล้วผมเชื่อว่ามีคนหลายคนที่ทำไม่ได้ มีคนหลายคนที่ลืมไปแล้วครับว่า New Year Resolution ของเรามันเป็นยังไง ซึ่งผมก็เคยเป็นคนแบบนั้นครับผมเคยเป็นคนที่ตั้งเป้าหมายมากเลยว่าปีเนี้ยผมจะต้องเป็นคนแบบนี้ปีนั้นผมจะต้อง โอ้เติบโตยิ่งใหญ่มหาศาล แต่สุดท้ายนะครับผมก็ ลืม New Year Resolution ตรงนี้ไปแบบแค่ไม่กี่อาทิตย์แล้วผมก็ไม่ทำอะไรเลยทั้งปีนั้น แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้พัฒนาตัวเองอะไรเลยผมก็เป็นคนแบบนั้นมาก่อน แล้วคุณลองคิดดูนะว่าคุณเป็นคนแบบนั้นซ้ำๆซ้ำๆปีแล้วปีเล่าคุณจะภูมิใจกับตัวเองหรือเปล่า ก็คงไม่ใช่ไหมครับซึ่งผมเข้าใจนะครับว่ามันยากกับการตั้งเป้าหมายที่มันยิ่งใหญ่แล้วก็คุณจะต้องทำให้ได้เนี่ยแต่ว่าอย่างน้อยอะลองสักเป้าหมายเล็กๆดิลองตั้งเป้าหมายว่าวันเนี้ยปีเนี้ย เราจะออกกำลังกายให้ได้สัก 2-3 วันต่ออาทิตย์เราจะกินอาหารที่มันดีขึ้นแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเรากินอาหารที่มันดีเนี่ยครบแล้วเราอาจจะแวะไปกินชาบูหรือว่า ปิ้งย่างเนื้อย่างบ้างก็ได้อะไรประมาณนี้พยายามตั้งเป้าหมายเล็กๆแล้วก็ค่อยๆขยับไปถึงเป้าหมายที่มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นให้มันยากขึ้นในแต่ละปี challenge ตัวเองไปเรื่อยๆอย่าง ในปีที่แล้วเนี่ยผมก็ตั้ง challenge ว่าผมจะค่อยๆฝึกวิ่งเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ชอบการวิ่งผมชอบที่จะเล่นเวทมากกว่าแต่พอผมตั้งว่าผมวิ่งได้ทุกวันละผมเริ่มที่จะค่อยๆวิ่งได้แล้วทุกวันนี้ผมสามารถที่จะวิ่งเป็นชั่วโมงได้โดยที่แบบว่า ผมมีความสุขกับมันแน่นอนมันเหนื่อยแต่ผมมีความสุข มันเป็นแบบการที่แบบว่าแต่ละปีเราขยับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วเราก็เป็นคนที่มันดีขึ้นเรื่อยๆ พอเราทำตามในสิ่งที่แบบว่า เราพูดได้มากๆครับเราก็จะ มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นแล้วก็มีความสุขมากขึ้นน่ะ คือในตอนที่ผมไม่รักษาคำพูดของตัวเองอย่างเช่นตอนที่ผมเล่นบาสอยู่ในโรงเรียนเนาะมันก็เป็นกีฬาสีก็ไม่ได้จริงจังอะไรมากแต่ผมก็บอกกับตัวเองว่าแล้วก็บอกกับทีมตัวเองเลยนะว่าเฮ้ยเราสามารถทำได้ว่ะแม่งกระจอกการเล่นบาสไม่ได้ยากอะไรพวกเราก็ไม่ได้ซ้อมกันเลยพอไปถึงสนามวันจริง โดนถล่มเลยครับแต้มที่พวกเราทำได้คือ0แต้ม ทีมพวกมันนี่คือแบบเล่นโชว์พาวเลยแบบฟรีสไตล์แบบเท่ๆเลยแต่ทีมผมไม่สามารถทำแต้มได้ ตั้งแต่วันนั้นผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกแย่มากผมรู้สึกแบบ มันแย่ไอ้เหี้ยอย่างน้อยมึงควรจะทำแต้มได้บ้างหรือเปล่าวะ ผมก็เลยตัดสินใจว่าต่อไปเนี่ยถ้าผมพูดอะไรอ่ะผมจะพยายามทำในสิ่งที่ตัวเองพูดให้มันมากขึ้นผมจะไม่แค่พูดว่าเราทำได้ ผมจะตั้งใจซ้อมและผมจะทำมันให้ได้ ผมก็เลยปรับเปลี่ยน mindset เนี้ยโดยการที่แบบว่าผมบอกว่าผมจะตั้งใจเรียนผมก็เริ่มอ่านหนังสือผมบอกว่าผมจะออกกำลังกายผมก็เริ่มจะออกกำลังกายจนสุดท้ายผมก็สามารถกลายเป็นคนที่มันเรียนดีได้เรียนเก่งได้ กลายเป็นคนที่มีสุขภาพที่มันดีได้แข็งแรงได้ และผมก็มีความสุขและผมก็มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นจริงๆข้อสุดท้ายคือการเล่นโซเชียลมีเดียครับแน่นอนนะครับว่าสื่อออนไลน์ที่มันดีๆมากมายเนี่ยมันมีเยอะมากนะครับสื่อออนไลน์ที่แบบว่าช่วยให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้นพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นมีเยอะมากผมเลยมองว่า โซเชียลมีเดียก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นแต่มันจะแย่ก็ต่อเมื่อเราเอาไปใช้ในทางที่มันผิดครับ อย่างเช่นการที่เราเอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่น คือมันน่าจะเห็นได้แบบทั่วไปเลยก็ว่าได้สมมุติว่าคุณอยู่ในสายฟิตเนสคุณจะเห็นฝรั่งที่แบบว่ากล้ามใหญ่ๆหรือว่าคนไทยเดี๋ยวนี้กล้ามใหญ่มากๆกล้ามใหญ่แบบกล้ามปูเลย คุณก็เลยเปรียบเทียบว่าเฮ้ยไอห่านี่แม่งออกไม่กี่ปีทำไมกล้ามมันใหญ่จังวะแต่ว่ากูแม่งก็ออกเท่ากับมันอะทำไมกล้ามเราไม่ได้ใหญ่เท่าเขา คุณไม่รู้หรอกครับว่าเขาใช้ยาหรือเปล่าคุณไม่รู้หรอกครับว่าเขาฉีดสเตียรอยด์หรือเปล่า คุณไม่รู้หรอกครับว่าเขาผ่านอะไรมาบ้าง2 ปีนี้ถ้าเขาไม่ได้ใช้สเตียรอยด์เขาไม่ได้ใช้ยาเขาอาจจะพยายาม diet อย่างหนักก็ได้ อาจจะต่างกับคุณที่แบบว่าอ๋อเราก็ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพอาจจะไม่ได้เน้น diet ขนาดนั้นนะครับ มันก็เลยทำให้เราเกิดช่องว่างในการเปรียบเทียบถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็อาจจะเป็นการเปรียบเทียบกับรูปร่างของดาราหรือว่าไอดอลที่เราชื่นชอบแล้วก็รู้สึกว่าทำไมเรารูปร่างไม่ดีเท่าเขา นี่คือการใช้โซเชียลมีเดียในทางที่มันผิด และยิ่งไปกว่านั้นในยุคนี้ที่แบบว่าเราชอบที่จะ อวดรวยกัน เอาไว้ง่ายคือผมก็โอเคนะกับการที่ผมเห็นคนที่ประสบความสำเร็จมีบ้านมีรถมีนู่นมีนี่ถ่ายรูปเงินทองผมก็ยินดีกับพวกเขานะแต่ว่ามีคนหลายคนที่ไม่ได้รู้สึกแบบนั้นไง บางคนเขาเก็บ รูปภาพพวกเนี้ยแล้วก็มากดดันตัวเองว่าทำไมเราถึงไม่สามารถเป็นแบบเขาได้ ทำไมเราไม่สามารถมีบ้านแบบเพื่อนได้เราไม่สามารถมีรถแบบเพื่อนได้ แต่คุณก็ไม่รู้ความจริงอีกครับว่าเพื่อนของคุณที่แบบโพสต์รูปตัวนั้นไปเนี่ย แม่งเป็นหนี้หรือเปล่าวะ มันไปโกงใครมาหรือเปล่าวะคุณไม่รู้ว่าเขาผ่านอะไรมาบ้าง คุณแค่เก็บภาพเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นนะมาเปรียบเทียบกับตัวเอง แล้วมันทำให้คุณแย่ลงนี่คือการใช้โซเชียลมีเดียในทางที่มันผิด และมันเป็นการทำลายความมั่นใจในตัวคุณ โดยที่คุณไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นนี่คือ3ข้อที่ทำลายความมั่นใจในตัวคุณนะครับ ก็หวังว่าจะช่วยทุกคนได้แล้วก็เลิกพฤติกรรมเหล่านั้นซะนะครับหรือว่าค่อยๆลดนะครับก็จะทำให้คุณเป็นคนที่มันดีขึ้น ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ